สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำขนมต้มไส้ถั่วลันเตา ไปดูกันเลยนะคะ เราก็นำเม็ดถั่วลันเตาแช่น้ำไว้ 4-6 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำออกค่ะ นำไปนึ่งใช้เวลา 30 นาทีนะคะ เราก็นำถั่วลันเตาที่สุกแล้วนะคะ มาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็เตรียมกระทะค่ะ ผัดถั่วลันเตาที่ปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ประมาณ 30 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะไม่ทำไส้หวานเกินไปค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จนเราคิดว่าปั้นไส้ขนมถั่วลันเตาได้แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้เราก็เทแป้งข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ 150 กรัม แล้วก็ผสมกับถั่วลันเตาที่เราปั่นแบ่งไว้ ผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ เทน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนแป้งให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็ได้แป้งที่จะมาทำเป็นขนมต้มแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ แป้งเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะมาปั้นไส้ถั่วลันเตากันค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กปั้นได้เลยค่ะไส้ถั่วลันเตาเราก็เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเอาไส้ของเราใส่ในขนมเลยค่ะ ปั้นให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปต้มน้ำแล้วก็ทำกะทิไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ขนมต้มถั่วลันเตาเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ทำน้ำกะทิไปพร้อมๆกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ขนมต้มถั่วลันเตาลงไปเลยค่ะ ถ้าสุกแล้วขนมจะลอยขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคั่วงาดำงาขาว แล้วก็อัลมอนด์ไปด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นขนมต้มถั่วลันเตาเราสุก เราก็ตักออกมาจากหม้อค่ะ ไปพักไว้ในน้ำเย็นประมาณ 1 นาทีค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วยของเราที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ราดด้วยกะทิ โรยด้วยงาดำงาขาว อัลมอนด์ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ชิมได้เลยค่ะ เมนูนี้ง่ายๆ อร่อยดีนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ